ฮะ หุงข้าวเลี้ยงคน 100 คนใช้เท่านี้จริงดิ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมพ่อครัวแมวมาพร้อมกับภารกิจที่สำคัญนะครับที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าให้มาจัดอาหารบุฟเฟ่ต์สำหรับงานทำบุญที่วัดแก้วฟ้านนทบุรีเลี้ยงแขกและพระสงฆ์รวมประมาณ100ท่านครับผมหลายคนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเลี้ยงคนเยอะขนาดนี้ผมพ่อครัวแมวต้องหุงข้าวกันเยอะขนาดไหนบางคนก็คิดสงสัยว่าอาจจะต้องเป็นกระสอบเลยหรือเปล่าวันนี้นะครับผมพ่อครัวแมวก็จะมาเฉลยให้ทุกคนหายสงสัยกันเลยนะครับว่าสำหรับการเลี้ยงแขกประมาณ100ท่านในงานทำบุญแบบนี้ต้องใช้ข้าวสารทั้งหมดเท่าไหร่และคำตอบก็คือ 12 ลิตรนะครับ ใช่ครับผมข้าวสาร 12 ลิตรก็สามารถหุงข้าวออกมาได้เพียงพอสำหรับทุกท่านครับเคล็ดลับนะครับก็คือการกะปริมาณที่เหมาะสมไม่ให้เหลือทิ้งและทุกคนก็ได้รับประทานอาหารที่อิ่มอร่อยทุกคนครับผมเป็นไงกันบ้างครับหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมเอ่ยถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดเตรียมอาหารสำหรับงานเลี้ยงอื่นๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ